สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูอ้วนชวนชมนะคะ อยู่ที่สวนอันดารินที่จันทบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้วนจะพามาชมต้นไม้ในนี้นะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง ตามไปดูเลยค่ะ ต้นที่เห็นนี้คือต้นชะมวงนะคะ ตอนนี้ต้นสูงแล้วนะคะ ใบของชะมวงนะคะ จะมีลักษณะเป็นใบมันนะคะ นี่คือต้นเร่วหอมนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบในเครื่องปรุงของเรานะคะ ค่ะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นเรี่ยวหอมนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงหมูชะมวงนะคะ อันนี้คือข่า หัวหอม กระเทียม พริกนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน อันนี้เกลือ และก็มีน้ำตาลนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย เครื่องปรุงพวกนี้นะคะ เราจะต้องหั่นนะคะ เราจะซอยจะหั่น แล้วก็เอาไปคั่วให้หอมก่อนนะคะ แล้วจึงเอามาโขลกมาตำ หรือถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ใช้วิธีการโขลกหรือตำ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะคะ เดี๋ยวครูอ้วนจะใช้วิธีการปั่นค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเทศนะคะ ที่เราซอยไว้แล้วนะคะ เราก็จะนำเอามาคั่วก่อนนะคะ แล้วจึง แล้วจึงจะนำไปบดอีกทีนึงค่ะ พอเราคั่วแล้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมออกมานะคะ นำเครื่องที่ปั่นไว้มาคั่วนะคะ มาเคี่ยว ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณสองขีด แล้วเคี่ยวต่อไปจนน้ำตาลเหนียว เมื่อน้ำตาลเหนียว เมื่อน้ำตาลเหนียวดีแล้ว ก็ใส่หมูที่หมักไว้ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้คือการใส่ใบชะมวงนะคะ ตอนจะใส่ใบชะมวงต้องให้น้ำเดือดด้วยนะคะ ไม่งั้นแล้วใบชะมวงจะดำค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำนะคะ ใส่เกลือนะคะ ใส่ซอสค่ะ เพิ่มสีสันให้กับหมูชะมวงของเราโดยการเติมสีดำเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ปรุงรสเปรี้ยว หวาน เค็มนิดๆตามใจชอบ หลังจากนั้นก็เคี่ยวต่อไปจนหมูเปื่อยค่ะ หมูชะมวงรสเด็ดเสร็จแล้วจ้า